ตอบคุณอลิชานะนะครับเป็นคุณอะไรนี่ ไม่ใส่ชื่ออีกแล้วใครเอ่ยตรงนั้นสิท่านโอเคได้เลยชื่ออะไรคิวนะที่นี่แต่ว่าเดี๋ยว แต่พ่อค้าก็ต้องต้อง เป็นหอยแครงไม่เอาเส้นบอกเส้นมะละกอ
มาสองปีที่แล้วไม่ได้กินส้มตำเลย
อ่ามารอบนี้ดังเลย
อ๋อเหรอ มาอ๋อจริงๆพ่อค้าจะมีกระแสตลอดตลอดเลยทั้งดีไม่ดีทั้งอยู่อย่างเงี้ยกระแสกระแส
มาสองปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ทานเลยค่ะเพราะว่า คิวนานด้วยนะ
อ๋ออ๋อใช่เอาลูกค้าฐานลูกค้าเราเก็บฐานลูกค้ามามาหลายปีเหมือนกันกว่าจะมีตรงนี้จริงๆอ่ะมันก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมหลายคนบอกว่ามันก็เยอะอยู่แล้วยิ่งเป็นอย่างเงี้ย เป็นข่าวแบบนี้ก็ยิ่งเยอะไปกันใหญ่ <laughs> นะนะครับขอบคุณมากๆที่รักเราเอ็นดูเนาะปีที่แล้วไม่ได้กินเลยบอกคุณอธิชา
สองปีที่แล้ว
หรอคนเยอะเหมือนเดิม
สองปีที่แล้วมาสองปีที่
นะ
สั่ง
แล้ว
เพิ่มเติมคือหน้าเปลี่ยนไหมพ่อค้าหน้าเปลี่ยนไหม
ยังครับ จะสั่งไหม
เหมือนเดิมโอเค เข่าเดี๋ยวนี้นี่นะครับเดี๋ยวเราสักครู่เด้อ คุณอลิสาอลิสาเนาะ อลิชาเนาะเป็นอ่าขอโทษอ่าร้อยสี่สิบบาทเด้อนะครับแปดสิบบวกหกสิบร้อยสี่สิบบาทนะ บาท ได้เลยเป็นเงินสดแล้วก็สแกนได้นะสวัสดีค่ะน้องสอ่าน้องๆสวัสดีค่ะ เขียนคิวรอคิวได้นะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะน้องแคชชี่สวัสดีค่ะน้องจีอ่าน้องใหม่เนาะ น้องใหม่ปีหนึ่ง เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคุณอลิชา ปกติอยู่ต่างประเทศอยู่กรุงเทพ ต่างประเทศเนาะโอ้สองปีแล้วเหรอเราไม่ได้เจอกัน <laughs> สองปีแล้วเนาะโอ้เหมือนเก็บกดเหมือนเก็บกดแล้วเนี่ยใช่ไหม วันนี้ได้กินหรือยังคะได้กินแล้วนะโอเค เอาเหรออ๋อ เอาไปก่อนไหมน้องหอยแครงนะ ได้เลย มาล้างมือด้านหลังบ้านนะมีก๊อกน้ำนะ ตอบคุณอลิสคุณแม่ไม้นะ เดี๋ยวรีบๆให้ค่ะ โอ้สองปีเลยเหรอ รอคิวเราต้องสองปีได้กินแล้วนะอยู่ต่างประเทศ ตอนนั้นนี้ก็คนคนก็จะแน่นอยู่ก็จะเยอะอยู่ แต่อันนี้มันอิมแพค อิมแพคขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเนาะนะครับก็จะมีวันนี้ได้ก็หลายๆอย่างนะครับไม่ใช่คอนเทนต์นะนะครับสิ่งที่มันไปนะสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของพ่อค้าเนาะนะครับอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหนะครับอันนี้ยอมรับขอโทษสื่อตลอดนะขอโทษสังคมตลอดค่ะ ไม่คิดตั้งตัวยังไม่ทันนะครับตั้งตัวไม่มาเลยพึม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 ตกใจ ข่าวออกไปกระแสนู่นนี่นั่น ให้แม่มาจัดร้านอย่าตอบคำถามสื่อนะ ห้ามเด็ดขาดมันจะเหนื่อย พอมาถึงปุ๊บรึมเลยทั้งสื่อทั้งยูทูบเบอร์ทั้งโอ้นะครับขอบคุณมากๆตกอกตกใจทำอะไรไม่ถูกนะ ยาวมากเลยนะเนี่ยกระแสดีนะครับกระแสดีตลอดเลย อยู่ในกระแส ตามฟีดตาม TikTok ปกติกระแสมีวันสองวันอันนี้คือหนึ่งสัปดาห์แล้วนะ <laughs> ขอบคุณค่ะด้วยความที่เรา ทำตัวน่ารักเนาะปรับตัวในสิ่งที่ต้องปรับเนาะนะครับเพื่อแฟนๆ ปรับตัวปรับตัวต้องปรับสถานการณ์ อภิชาเรียบร้อยนะคะ นอกน้ำแข็งไม่หมดอย่าลืมมาล้างมือนะไม่ไม้นะ ผักหยิบกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอมต่อเนอร์นะครับคุณแอมนะคุณแอมมีใส่ใส่จานทานนี่เนาะหกสิบบาทนะแอมนะ ตัวเล็กมาด้วยกับตัวเอ็กบอก <laughs> รอนานเลยเนาะ เป็นยุวกาชาดใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวโตขึ้นมาหนูก็เป็นเนตรนารีนะคะ เป็นลูกเสือหรือลูกแมว โอเคอยากเป็นลูกเสือว่าจะด้วยเนาะ <laughs> เราเป็นแมวเหมียวนะคะ
วันนี้ลูกค้าแน่นเหมือนเดิม
Rabbit แปลว่าอะไรคะ Rabbit แปลว่าอะไร แปลว่ากระต่ายค่ะ rabbit โอเค
ตลาด รถไฟอุดร
<laughs> เสือ tiger นะนะคะเสือ tiger นะนะครับภาษาอังกฤษเนาะ อยู่ปไหนนะคะปไหนนะคะ โอ้ปสามเนาะโอเค tiger แปลว่า เสือ rabbit แปลว่า โอ้หัวไวมากๆเลยเนาะน้องจากน้องที่บอกว่าไม่รู้ <laughs> อ่าน่ารักน่ารักเรียนรู้เก่งนะนี่หัวไวนะครับภาษาสำคัญเพราะว่า แฟนก็พ่อค้าไม่ได้เก่งอะไรเนาะ
ส้มตำดราม่าอุดร
เรียนรู้ ไป เด็กๆเขาเรียนรู้เร็วเนาะ เดี๋ยวของน้องแอมต่อนะคะหกสิบบาทเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตำไทยพ่อค้าก็จะแยกครกนะนะครับ มันจะแพนกล้องไม่ได้มันจะมีแบบมันหมุนเองไหมพี่โจ
มี
ไม่ต้อง มันแบบมีหมุนเองเนาะ มีแบบหมุนเองพ่อค้าหมุนเองนั่น <laughs> อัตโนมัติด้วย
มีอยู่แต่ไม่เคยใช้
ใช่ไหมก็ไม่เคยใช้มันไปไหนมันก็ไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่มันจะ
งวกหนางวกหลัง
มันน่าจะพังเร็วอะ
ใช่ไหมพังเร็วด้วย
เป็นมอเตอร์
เป็นมอเตอร์เนาะ ตำไทยจะใช้เวลากว่าปกตินะตำไทยมะนาวสดนะ จะเปลืองมะนาวหน่อยตำไทยนะหกสิบบาทหอมมะนาวสดเนาะ กุ้งแห้ง ถั่วลิสงคั่ว นี่เลย คุณแม่มาอย่าลืมมาเอาข้าวโพดอบนะคะ โอเคตามเยอะนะ เกะกะ อ่ะต่อไปหกสิบบาทนะครับ มาคนก่อน แฮมแฮมแอมสนอกแอมใช่ไหมโอเคละเป็นแอม เอาผักมาตักน้ำตาลตรงนี้เอาไว้ตรงนี้แหละอะไรที่มันเคยตัก <laughs> อะไรที่มันเคยตักก็ต้องเปลี่ยนเนาะ
เราต้องใส่ให้เต็มไหมคะ จำเป็นไหมต้องใส่ให้เต็มไหม ต้องใส่แค่นั้นพอไหมคะ
คิวยาวอันนี้ไม่กล้าปฏิเสธเลย
ไม่ไม่ยาวไม่ยาว นั่นน่ะเหลือเหลือแผ่น
ยาวยาวแต่ว่าไม่ยาวมากประมาณสิบกว่าคิวนะนะครับอยากให้รอนะนะครับ อยาก
ไปจดตรงนั้นได้นะ
ไปถามนะนะครับลองดูนะ
จด
อันนี้ยาวนะนะครับ
จดไว้แล้วเขียนชื่อไว้
แต่ไม่ต้องเกรงใจนะพอบอกว่าไม่ยาว ยาวไม่ยาวตัดสินใจเองเลย <laughs> แต่อยากให้รอโอเคตัดสินใจยากเนาะ เหมือนการเลือกอะไรสักอย่างสองอย่างสองคนอะไร <laughs> อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนด้วย <laughs> ใช่ไหมอ๋อ เนี่ยมันหลายอยู่น้องสาว ลองจดดูนะนะครับไม่จดก็ แต่ยาวอยู่นะ คุยกับเพื่อนก่อน แอมเรียบร้อยค่ะหกสิบบาทค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ทุกอย่างโขกใหม่หมดนะคะตำใหม่หมดค่ะพริกสดๆนะนะครับ มา